สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าสายฟ้า ชาแนลนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันที่ 8 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 นะครับเนาะจ่าสายฟ้าก็ได้อยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรหรือตลาดนัดหนองแกนะครับก็จะได้พาพี่และพาน้องเนี่ยมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคางัวนะครับเนาะ พร้อมแล้วสิพาพี่น้องเนี่ยย่างเบิ่งบรรยากาศครับการซื้อการขาย ครับงัวครับมื้อนี้ครับเอาสิเบิ่งเขาเบิ่งงัวครับเอาไปเลยพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่เขาไม่ได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องจ่าสายฟ้าและบ่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องครับผม สวัสดีครับ ไอ้
ครับ
ห้วยบ่
ครับ
จักปีจักเดือนเหรอนี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่าเนาะสูงอยู่ไหนครับ
สูง140นี่นะครับ
ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
37ครับ
37เนาะครับเนาะง่วงมาตั้งแต่
ต่อได้เบิดมือ
ตัวได้เพิ่นมือโอ้ตัวแดงดีเนาะ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
088
088
698
698
4894
4894ได้มาตัวเดียวนี่บ่
ครับผม
เอาครับผมมันๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับมันสิได้ย่างเบิ่งเพราะเพิ่นบ่อยู่นำ
ขายของหามาขายหัวจีไร
ใช้ง่ายพ่อเด้
เอาสำหรับพ่อค้า
โอ้สองตัวเลยบ่
ขายงัวผู้ใหญ่เสียอันนะครับ
พี่แม่นบ่
ราคา
สองตัวนี่ก็แม่นบ่
เอาได้ยินประกาศ
โอ้งามเด้
ขายไปรับเงินได้เลยครับ
ตัวนี้ ง่วงจักปีนี่
ขายงัวผู้
หัวได้ลูกตัวหนึ่ง
ลูกตัวหนึ่งสูงอยู่ไหน
15,000
สูงก็จะประมาณ140
ครับได้ยินประกาศเรา
140
ไปรับเงินได้เลย
พ่อเปิดไว้ตัวไหนตัวนี้
38,500
1 3 38 500
38,500
35,000
8,000
8,500
เบิ่งเอามักตัวไหน
แล้วต้นพุ่นเด้
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเนาะเอา
นั่นแม่สาว
มาเบิ่งทางแม่สาว นี่แม่ตัวนี้เห็นบ่แม่สาว
แม่สาวทั้งสองนั่นละ
ทั้งสองนี่เปิดเท่าไหร่
ตัวนั้นเปิดสาวสาม
ตัว
23,000
ครับเศร้า
นั่นเบิ่งเอา 23,000
ครับตัวนี้เด้
ตัวนี้15,000
15,000อ้าวฝากเบอร์โทรติดต่อเนี่ย
080
080
765
765
8158
8158ครับผม พ่อมาจากไหน
วัดมาฝาไอ้จังหาร
จังหารใกล้ๆดีเนาะ พ่อยังห้อยยังเกาะ
ครับทะเบียน
พ่ออะไร
พ่อไรจังหารเนาะ
83
เอามันครับผม
ครับเป็นรถผู้ใดครับ
ลงให้
เอาไว้ไม่
ครับ
ลงให้มันได้ขายเนี่ย
ครับผม
361กาฬสินธุ์ครับได้ยินประกาศแล้วก็เคลื่อนรถจะเข้าเลยครับ เอาเคลื่อนรถจะเข้าเลย
ครับโอ้ ง่วงงามอยู่ทางพี่ต้อนนี่
เอาปูนขาวครับปูนขาวเชือกครับผู้ใดยังนั้นได้อยู่ครับ เอาไปวางไปไว้ทั้งขวางนะครับเด้อ
ครับ
ฝนเนี่ยตกแห้ง
สวัสดีครับ
ปลายฝนต้นหนาวผมว่าเนี่ย
ของไงเนาะ
ครับผม
ป่าก็
หัวพ่อ
ว่าพ่อ สูงอยู่เท่าไหร่นี่ครับ
สูงอยู่ประมาณร้อย ขาซอยผมได้160ขึ้นปะ
มาสิบ่60อยู่บ่
เนี่ย
ครับ ได้ดูเลขตัวเหรอ
เจ็บปวด
ได้ดูเลขตัวเหรอครับ
ว่าต่อกับเราเนี่ยต่อกับตัวนี้มานั่น
ลูกตัวนึงแยกมา
อ๋อ
มาเดี๋ยวนี้ไม่
แยกไม่ใหม่นะเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
ไปหาที่เจ็ด
โอ้คืองามๆ เปิดไปหาที่เปียดงามครับ แห้งถือแดดสิมันคักกว่านี้สิ
ต้องว่าง
ครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
085ครับ
085
812
812
8324
8324ครับมาจากไหนครับ
เชียงขวัญครับผม
เชียงขวัญครับห้อยยังครับ
ห้อยเมี่ยมครับผม
ห้อยเมี่ยมนะครับเนาะ
ครับผม
ของพ่อบ่ งัวจักปีครับ
4 ปีหรอ
4 ปีสูงอยู่เท่าไหร่พ่อได้วัดบ่ไทยสูงเท่าไหร่
สูง 145
145เนาะครับเนาะ พ่อเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
พ่อเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
โอ้39
39เนาะครับเนาะฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เบอร์โทรบ่มีปุ่นน้ำเสียเต้ายังมีเบอร์โทร
มาน้ำกันบ่
มานำกันกับเสียเต้า
ใส่ครับผู้นั้นบ่
นั่นนั่นนั่นยืนที่มาหาเราด่วน
อ๋อ ครับเอา สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับ
ครับอัน
พวกมันบ่มาอย่าง พอแล้วครับ
อัน ว่า
แยกลูกแยกลูกครับ
แยกลูกนะได้ลูกยักตัวแล้ว
แมน ได้ดูจักตัวว่ามันหนึ่งตัวผ่านไปนั่นน่ะจังได
อ๋อสูงอยู่ไทยสูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ140ไหนบ่ 140
ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
42
42นะพ่อมากครับพ่อนั่นเนาะ
ครับผมแม่ไง
เอาฝาก ขับฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
082
082 157
157 4349
4349ครับ
ครับจากอาสมาศครับ
จากอาสามารถนะครับเนาะห้อยเต้าจากอาสามารถเนาะ
ครับผม
ครับผมมันๆครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับ มาทางไหนเนาะพ่อ
ราคา36,000ครับ
36,000โอ้สูงเกินเถินเลยเนาะพ่อเนาะ
แต่วันเป็นว่าคงแยกลูกออกแล้ว
ครับแยกลูกออกได้ลูกเพิ่นได้ลูกยักตัวครับ
ได้ลูกสองตัว
2 ตัวสูงอยู่เท่าไหร่ครับไทยสูงเท่าไหร่
โอ้ ผมบริวัติจักเจอ
อ๋อเปิดไปที่
36,000
36,000อ้าวฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
084ครับ
084
6022
6062
6022ครับ
6022
ครับ703
703ครับผมมันๆครับ
ไอ้พุ่งอะไรไง
เบิ่ง น้ำ ครับประกันตำนี้พร้อมเนาะ ครับผม สวัสดีครับแม่ โอ้ เถิกบ่ เถิกบ่ไม่ว่าแม่งว่าเถิก <laughs> ได้ลูกยักตัวแล้ว
หัวขาว
งัวสาวเนาะสูงไทยสูงเท่าไหร่ครับนี่
มันที่บวก
40 บวกนะครับเนาะ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไป85
85เนาะครับเนาะ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093
093
439
439
0536
0536
แม่ลีจังหารดินแดงน้ำท่วมเด้อ
<laughs> เอามาเอาของเถือกเนาะ
ของถือนั่นพวกหนึ่ง
เอา
นั่นผสมกับอเมริกาไปแล้ว
นี่บ่ครับ
ครับประกันทวงเลย
ประกันทองเนาะ
ครับผม
อันนั้นก็ลูกคนบ่
แม่น
ลูกพ่อใดนี่
ลูกสติงเล่
สติงเล่แม่ผสมมันได้ไว้
แม่ผสมอเมริกาไว้
โอ้ผสมอเมริกาไว้เนาะ
ครับ 5 เดือนครับผม เมษาประกัน
อ๋อ นี่นะครับเนาะอ๋อครับแม่ลูกเปิดไปที่เท่าไหร่บาทเนี่ย
11ครับ11ต่อรองได้
11นะครับเนาะต่อรองได้เอา ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
439
439
0536
0536ครับผม
ดินแดงน้ำท่วมเด้อ
ครับผม
ขอทางใช่ไหม
เป็นบ่ท่านอยากไป ของไงครับของไง สวัสดีพ่อ
ครับผม
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกแม่ลูก
ลูกพ่อได้ดีครับนี่
ที่ไว้
ลูกซีไว้นะครับเนาะได้จักมือแล้ว
ได้เศร้าก็มือ
เศร้ากว่ามือเนาะแม่เพิ่นนี่
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะครับเนาะสูงไทยสูงเท่าไหร่ครับ
บ่ได้วัดเด้
โอ้เอาแม่ลูกงามๆนี่พ่อเปิดไปเท่าไหร่
751เอ้ย
75นะครับเอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
082
082
848
848
0138
0138ครับห้อยหยังครับ
ห้อยหมู
ห้อยหมูนะครับผมมันหมานครับ
ครับผม
เอาข้างกันนี่เลยครับพ่อ
แม่สาวครับแม่
แม่สาวเนาะสูงไทยสูงเท่าไหร่ครับ
โอ้ว่าสูงเกือบ150
ผมก็
140กว่าแล้ว
40กว่า50หมดแล้วผมว่านี่ ถ้าผม160กันซ้ำนี่นะ
ครับ150
ครับแม่สาวเนาะเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้57
57ฝากเบอร์โทรติดต่อด้วยครับ
088
088
686
686
4758
4758ครับผม ครับมือนี่ผ้าเบิ้งกันงามๆได้พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่สาวเหรอ
4 เดือนกว่าจ้ะ
ท้อง4 เดือน ท้องผสมอะไรมาครับ
แค่31จ้ะ
KF31 KF31 นะครับเนาะ สูงไทยสูงเท่าไรครับแต่วัดบ่
239บวกจ้ะ
39บวกเนาะ ครับ แม่เปิดไว้ที่เท่าไรครับ
55จ้ะ
55ฝากเบอร์โทรติดต่อได้ครับ
093
093
87
087
9598
5598ครับผมมันครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
สาวน้อยป่ะครับ
ครับผม
ได้ยักเดือนหนึ่ง
ประมาณ15 เดือนครับ
15 เดือนนะครับเนาะเปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้33ครับ
33ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
080ครับ
080
742
742
8957ครับ
8957 ครับผมมันครับ
ครับ ห้อยท่งธวัชบุรีครับ
หอยทงทอดบุรีนะครับผมเอามา
โลนแท้เด้อครับโบดเครื่องครบ
ครับผมงามงามน้ำมักน้ำอยู่ครับนี่
นี่ไอ้เบิ้ง แข้งขาดีครับ
ครับแมนอยู่ครับงามงามโอ้หนาเพิ่นแม่ขึ้นไปตาหูแต่
ครับหูครับบายงายจับได้สมอง
ครับเอามันมาได้
ครับผมครับผม เครื่องดำเด้อครับเด้อสีดำ
ครับ
สีเต่า
เอาไหมยังไม่ได้ขายอยู่
ครับเอาเบิ้งน้ำพ่อเพิ่นเดียกตัวสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ครับ งัวจักปีครับนี่
ว่าเลย13 ปีแล้วครับ
3 ปีนะครับเนาะ
แมนแมนแมน
ไข่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง140อยู่แล้วครับ
140นะครับเนาะ ท้องว่างอยู่บ่ ท้องว่าง
บ่ว่างบ่ว่างครับบ่ว่าง
ผสมตัวไหนครับมา
ผสมกับติงเล่มีใบมีหลอดอยู่ครับ
โอ้ผสมถึงได้มีใบมีหลอดนะ
แมนแมนแมน49ครับ
เปิดไปที่49ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093
093
พ่อแมน0 0 9 8
098
193
193
1692
1692
ครับผม
พ่อยังครับ
พอย่าน้องบอลครับ
พ่อย่าเนาะครับเนาะเอาปุ๊กครับผมมันครับพ่อ
ครับครับ
สวัสดี
หัวหน้ามาพี่
สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับครับไทยแม่นี่ใหญ่นะนี่
เนี่ยเอาก้อนไทยไม่ไงไทยไม่น้อยก้อนนี่
ตอนแม่น้อยบ่ไทยดอกงัวผู้อื่น
บดโอ้ว่าเพื่อน
ครับไปทาเขาเสือไทยเพียหังข่อย
โอ้ นี่คืองามแท้ โอ้แม่ลูกบ่
แม่นลูกสีไว้
ลูกซีไว้เนาะ
ลูกสีไว้โตแม่ยังดีบ่ต้องห่วงพุ่น
ป๊าดงามหนังเพิ่นแม่ ตัวแม่นี่ได้ลูกยักตัวแล้ว
นี่นั่นลูกโตสามอ่ะ
ลูกตัวสามตัวสี่ในท้องมีอีกบ่
แม่น บ่ท่านได้เซิง
บ่ทันได้เสื่องเนาะ
ฟังว่างอยู่
อ๋อแม่ลูกงามๆนี่พ่อเปิดไปที่เท่าไหร่บาทนี่
เปิดไว้11คุยกันได้ลดได้
10อ๋อต่อรองได้เนาะ
ลดได้ลดได้ลดได้หลายบาทอยู่
อ๋อ ครับ อ้าวฝากเบอร์โทรติดต่อบัตรนี่พ่อ
080
080
18
18
65
65
855
855
พอตู้เมียงท่องตำบลเมียงท่อง
ครับพอตู้เมืองทองนะครับเนาะ
อยู่หน้าอบตแมนเลย
โอ้ได้ง่วงงามไหมพี่น้องเขาเบิ่งเนาะพ่อเนาะเอา
ถ่าย รูปมันให้เพิ่นเบิ่งนิดหนึ่ง
ครับนี่ครับจะเห็นอยู่ครับพ่อ งามงาม
ถ่ายทางคนทางหยังให้เพิ่นเบิ่งนำแน่
ครับโอ้งามงามงาม ครับนี่ครับ ทางถ่ายเพิ่นครับ พี่น้อง สนใจกับจริงกังมาหาพอตู้เมืองทองได้นะครับเนาะ ครับเอาย่างเบื้องห้างพี่ครับ ครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศการซื้อการขายงัวเนาะครับเนาะ ครับตลาดนัด ชมพูบุตรนะครับเนาะอำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับเนาะ ครับ เอาเบิ้ง แม่ลูกไป แม่ลูกบ่ ลูกนี่พ่อใดดิ ฮะ ห้องโป้ ได้จักเดือนเหรอ เดือนกว่าแม่นี่ได้ลูกจักโต ลูกสองเนาะแม่ลูกนี่เปิดไปที่เท่าไหร่ครับ83เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ065 378 27 6761ครับผม นี่นะครับน้องงามๆครับ อ๋อเบิ้ง งามๆอีกสักชุดนะครับเนาะ สวัสดีครับ มานำกันบ่สองตัวนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะไอ้ลูกพ่อใดครับ
ลูกCY096ครับ
ลูกCY096นะครับเนาะเบิ่งลูกเพิ่นครับ โอ้ย เนื้อหนังนะ
ท้อง4 เดือน
ครับแม่ท้องอีก
ครับ
ไอ้แม่ท้องตัวไหนไปครับ
K31ครับ
KF31 เนาะครับเดี๋ยวเบิ่งยาง เบิ่ง สูงตัวแม่นี่ท้ายสูงเท่าไหร่
160กว่าอยู่ครับ
160กว่าเนาะครับเนาะนี่ครับ ผสม KF31 ไว้แม่ลูกนี่เปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวไป16 หมื่นครับ
ที่ 16,000ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
062ครับ
062
984
984
5160ครับ
5160ครับห้อยยังครับ
เอ็มครับ
ห้อยเป๋มาจากไสเนาะครับนี่
อาสมาครับ
สามารถเอาผมมันหมานครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปควายมือนี้คลิป ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปงัวมือนี้ครับจะช่องจ่าสายฟ้าชาแนลก็จะขอจบคลิปงัวการอัปเดตราคาไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องที่เขามาเบิ่งชม เขามาชมช่องจ่าสายฟ้าแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะสำหรับมือนี้ช่องจ่าสายฟ้าก็จะขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ